กับ SxL Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ การ์ดอาวุธนะครับ มีคำถามถามเข้ามาเยอะมากว่าระหว่างการ์ดขนาดกับการ์ดพีโบเนี่ยอะไรจะแรงกว่ากัน สมมุติว่าถ้าเราใส่พีโบล้วนนะครับ หรือว่าใส่ขนาด แต่เราต้องมาคุยกันเรื่องพื้นฐานของความ balance ก่อนนะครับ ก็คือหมายความว่าเราจะต้องตีทุกๆขนาดที่เท่าเท่ากัน damage เท่าเท่ากันแต่ถามว่าทำได้ไหมน่าจะยากอยู่เพราะว่ากะรูของอาวุธเนี่ยมีแค่ห้ารูมันไม่ลงตัวนะครับ ถ้าสมมุติว่าใส่ใหญ่สองใบเล็กสองใบกลางสองใบมันไม่ได้นะครับ ก็ต้องก็ต้องเลือกนะครับ คุณต้องเลือก แต่ตามความคิดของเรานะว่าถ้าจะต้องเลือกตัดออกก็ต้องให้ damage มันเบาลงหน่อยก็น่าจะเป็นขนาดเล็กนะครับ ใส่แค่ใบเดียว ก็ต้องจะเป็นกลางสองใหญ่สองนะครับอ่ะทีนี้มาทดสอบ damage กันเลยนะครับ ตอนนี้คือเราถอดการ์ดไม่เป็นเป็นรูว่างนะครับ ไม่เป็นรูว่างหนึ่งรูนะครับ ไม่มีอาหารไม่เปิดหมาไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องสนใจ damage ที่เราทำได้นะครับ ต้องสนใจ damage ความต่างนะครับ สนใจ damage ความต่างที่เราเรามันต่างกันระหว่างใส่การ์ดกับไม่ใส่นะครับ ก่อนอื่นนี่ไม่ได้ไม่ได้ใส่การ์ดนะครับ เป็น skill เดียวแล้วกันชิวเชง skill เดียวเลยนะครับ ไม่ได้ใส่การ์ดนะ damage อยู่ที่สามร้อย สามหนึ่งหนึ่งล้านนะครับ อันนี้คือไม่ใส่การ์ดนะครับ ไม่ใส่อะไรเลยนะครับ ไม่ใส่การ์ดนะครับ ไม่ใส่การ์ด ทีนี้เราต้องมาทดสอบเป็นการ์ดโบมันถึงจะเข้าใจง่ายกว่าเนาะก็คือใส่การ์ดโบแล้วครับทีนี้ หนึ่งใบ นี่คือใส่การ์ดโบสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งใบ อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องคูณห้านะครับ เพราะว่ามันมีห้ารูถ้าเราใส่ห้าใบความต่างมันเท่าไหร่ไปดูกันครับ สามห้าหนึ่งนะครับ สามห้าหนึ่งนะครับใส่หนึ่งใบนะครับสามห้าหนึ่งใส่หนึ่งใบ จะต้องคูณห้านะครับ เดี๋ยวไปลบก่อนนะครับลบมันก็เห็นนะสี่สิบล้านเห็นไหมครับ สี่สิบล้าน แต่ความจริงๆถามว่า damage ตัวนี้มันชัวร์ไหมจริงๆมันอยู่ที่พีโบด้วยนะยิ่งพีโบเยอะมันยิ่งแรงขึ้นอีกนะ get ไหมพื้นฐานพีโบอ่ะสมมุติว่าคุณมีพีโบหนึ่งร้อยกับคุณไม่มีพีโบเลยเนี่ยแล้วใส่กราฟพีโบตีเนี่ยสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยตีเนี่ยมันเบานะครับยิ่งมีพีโบเยอะตัวคูณตัว increase ของมันก็จะยิ่งเยอะตามนะครับ get ไหมแต่เอานี่เอาคร่าวๆแล้วกันคุณจะพูดเป็นเรื่องอื่นแล้วนะครับเอาแค่แล้วเรื่องนี้แล้วกันคร่าวๆสรุปก็คือสามร้อยห้าสิบเอ็ดล้านนะครับความต่างของมันก็คือสี่สิบล้านสี่สิบล้านคูณห้าเป็นเท่าไหร่ครับสี่ ห้า ยี่สิบสรุปคือถ้าคุณใส่พีโบคุณจะได้ประมาณสองร้อยล้านประมาณนะครับสองร้อยล้านเลยครับทุกขนาดนะครับ ใส่การ์ดพีโบทุกขนาดจะเพิ่มขึ้นสองร้อยล้าน ต่อฮิตนะครับต่อฮิตนะต่อฮิตนะ สองร้อยล้านเน้นๆเลยเพราะว่าเห็นไหมความต่างบวกลบคูณหารกันไม่ผิดนะครับเราไม่ผิดนะคนดูท้วงด้วยถ้าผิด เดี๋ยวไปถอดการ์ดกันทีนี้เป็นขนาด อาจจะเป็นพีโบแรงกว่าครับ อันนี้ต้องคิดเรานะ อันนี้ยังไม่ถึงยังไม่ยังไม่ได้ทดสอบให้จบนะ แต่เราคิดว่าพีโบแรงกว่าว่ะ จริงนะคนดูแล้วไปได้แม่งได้ทุกที่ด้วยนะครับ ไปได้ทุกขนาดไม่ต้องถอดรถไม่ไม่ได้เจาะจงขนาดด้วย แต่ถ้าสมมติว่าคุณเอาเจาะไปตีขนาดใหญ่ใส่ห้าใบยังไงใหญ่ก็แรงกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่นี่เราพูดในกรณีที่ balance แล้วกัน อ่ะทีนี้ถอดการ์ดบวกไปครับ เป็นขนาด มันต้องตีขนาดใหญ่นะ เพราะว่าเราจะใส่การ์ดขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยเป็นการ์ดขนาดใหญ่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่เข้าไปแล้ว นี่คือใส่แล้วนะครับ สี่ร้อยสี่ล้าน สี่ร้อยสี่ล้านนะครับ สี่ร้อยสี่ล้าน สี่ร้อยสี่ล้านทีนี้ สี่ร้อยสี่ล้านนะครับ สี่ร้อยสี่ล้านอะไรกันใหญ่หนึ่งใบนะครับ ในกรณีที่คุณจะทำ balance คุณต้องใส่ขนาดใหญ่สองใบอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องเอาสามร้อยห้าสิบเอ็ดมาลบสี่ร้อยสี่ล้าน จะได้ประมาณห้าสิบ เอากลมๆเลยเนาะขี้เกียจลบ มันตามมันมองเห็นอยู่แล้วนะครับ ประมาณสี่ห้าสิบกว่าห้าสิบสาม ประมาณห้าสิบล้าน ถ้าคุณใส่สองใบ คุณจะได้แค่หนึ่งร้อยล้านเท่านั้นเองครับ แสดงให้เห็นว่า สมมุติว่าคุณใส่การ์ดใหญ่สองใบ กลางสองใบ เล็กหนึ่งใบ คุณจะ damage ต่อ ขนาดแต่ละขนาดของคุณน่ะ ได้แค่ หนึ่งร้อยเท่านั้นเอง เพราะว่าเราใช้ห้ารูเหมือนกัน นะครับ กลางใหญ่สองใบ กลางสองใบ เล็กหนึ่งใบ ใช้ห้ารูเต็มๆเลยเหมือนกัน แต่เล็กเผื่อๆเบากว่านี้ด้วย damage ของคนความต่างคือห้าสิบคูณสอง สองใบก็คือหนึ่งร้อยล้าน แต่พีโบคุณใส่ห้าใบนะครับ คุณใส่ห้าใบนะพีโบอ่ะ พีโบคุณใส่ห้าใบ คุณต้องเอา สี่สิบเองคนดู เนี่ยสี่สิบ สี่สิบคูณห้าเท่าไหร่ครับ สี่ห้ายี่สิบ สองร้อยล้านครับ คุณต้องใส่ห้าใบเลย สองร้อยล้าน จริงๆทุกสิ่งอย่างตรงเนี้ย ถามว่าตายตัวไหม แต่แค่นี้มันก็กินขาดแล้วครับ มันเห็นว่ากินขาด แต่ถ้าสมมุติว่าคุณใส่การ์ดใหญ่สามใบล่ะ ก็ยังไม่พอนะครับ ร้อยห้าสิบล้านเองเนี่ย เนี่ย ถ้าคุณใส่ใหญ่สามใบ กับใส่โบห้าใบ ขนาดจะจะแรงกว่าโบก็ต่อเมื่อ ขนาดจะแรงก็ต่อโบ เอาง่ายๆดีกว่าเอาเอาพูดให้มันเข้าใจง่ายๆก็คือขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ ตรงนี้ใช่ไหมขนาดใหญ่ ไม่ใส่กับใส่ ลบดิ เดี๋ยวนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สี่ศูนย์สี่นะครับลบกับไม่ใส่นะครับไม่ใส่นะสามหนึ่งหนึ่งครับ เก้าสิบสามล้านอะ ใหญ่หนึ่งใบเนี่ยได้เก้าสิบสามล้านครับ ใหญ่ใหญ่หนึ่งใบเดี๋ยวงงเดี๋ยวเตลเลขอย่างเดียวคนดูเริ่มงงแล้วกูจะงงตามไปแล้วตอนนี้ นะครับ นี่คือใหญ่หนึ่งใบนะครับใหญ่หนึ่งใบนะ ใหญ่หนึ่งใบนะครับใหญ่หนึ่งใบ โบหนึ่งใบ โบหนึ่งใบ สี่สิบครับ โบหนึ่งใบสี่สิบ โบหนึ่งใบสี่สิบล้านเท่านั้นเองนะครับโบหนึ่งใบสี่สิบล้านเนี่ยเอาแค่นี้เลย เข้าใจแล้วนะครับแค่นี้เข้าใจง่ายๆแล้วสมมุติว่าคุณใส่โบ คุณทำให้ balance ก็คือสอง สอง หนึ่งขนาดใหญ่สอง หนึ่งขนาดกลางสองแล้วก็เล็กเล็กหนึ่งเล็กนี่ตัดทิ้งไปเลยยังไงก็เบาอยู่แล้วนะครับไอ้เหลือใหญ่กับกลางเนี่ยอย่างละสองใบเนี่ย ไอ้ใหญ่คุณจะได้เท่าไหร่ครับร้อยแปดสิบหก เพราะว่าคูณสองสองใบเท่านั้นเองครับ แต่โบคุณใส่ห้าใบครับสี่ห้ายี่สิบสองร้อยครับ โบแรงกว่าครับ สงสัยต้องใส่การ์ดโบอ่ะ จริงคุณดู แต่ถ้าสมมุติว่าคุณใส่สามใบล่ะ ตัดเล็กออกไปเลยกูไม่เอาเล็กเลยกลายเป็นใหญ่สาม ใหญ่แรงกว่านะเก้าสิบสามคูณสามนี่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านครับ อ่ะอย่างในกรณีที่คุณใส่สามใบ ใส่สามใบขนาดขนาดนั้นแรงกว่าอยู่ เยอะอยู่สองร้อยกับสองร้อยเนี่ยเจ็ดสิบเก้าเนี่ย เยอะอยู่ ยกตัวอย่างนะครับว่าเราตัวเราเองนะใส่การ์ดใหญ่อ่ะสามใบนะครับการ์ดกลางสองใบไอตีขนาดใหญ่นะแรงแน่นอนนะครับแรงกว่าโบแน่นอนแรงกว่าใส่โบห้าใบแน่นอน แต่ขนาดกลางเนี่ยเบากว่าโบขนาดเล็กยิ่งเบากว่าโบ คุ้มไหมอ่ะ อันนี้ต้องไปคิดเอาเองมันแล้วแต่คนแต่ถ้าคุณใส่สามขึ้นไปยังไงก็แรงครับ ใส่สามขึ้นไปอะแรงกว่าโบนะครับแต่ถ้าใส่น้อยกว่าสามคือสองใบเท่านั้นเนี่ยเบากว่าโบครับใส่โบดีกว่า อ่ะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเข้าใจไม่เข้าใจยังไงไปถามในนั้นแต่เอาง่ายๆให้จำง่ายๆเลยว่าโบหนึ่งใบเนี่ยได้สี่สิบล้านใหญ่หนึ่งใบขนาดหนึ่งใบเนี่ยได้เก้าสิบสามล้านนะครับนี่ดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้ ใหญ่หนึ่งใบก็คือขนาดหนึ่งใบนั่นเองนะครับเราไม่ต้องดูว่า damage เราเท่าไหร่นะเอาแค่ความต่างเท่านั้นเองก็คือเก้าสิบสามล้านหนึ่งใบนะครับ สองใบนี่ก็ดูไปคิดเอาเองนะครับว่าไอโบแค่สี่สิบล้านเนี่ยแต่ขนาดเนี่ยเก้าสิบสามล้าน นะ อ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็เท่านี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ